จะเป็นท่าของ Shoulder Taps นะครับผมก็จะเป็น ท่าเหมือนของ หน้าอกเลยนะครับผมเดี๋ยวจะมาทำแนะนำให้ดูนะครับผมก็เป็นการวิดพื้นแตะไหล่นั่นแหละครับมันจะได้ทั้งอกแล้วก็ไหล่ด้วยนะครับผมแต่ว่าครั้งนี้เราจะโฟกัสไหล่นะครับผมโฟกัสไหล่ให้มันมากกว่าอกนะครับผมโอเคให้เราวางมือแบบเหมือนแบบวิดพื้นเลยนะครับผมก็วิดพื้นลงไป ขึ้นมาเนี่ยให้เราทิ้งตัวลงมาไหล่ด้านนี้ให้เยอะเยอะให้แบบให้เยอะเลยนะครับผมแล้วก็ค่อยวิดลงไปเหมือนเดิม แล้วก็ข้างซ้ายนะครับผม ในช่วงหันออกมาเนี่ยให้น้ำหนักมันลงมาที่ไหล่นะครับผมให้ไหล่มัน รับน้ำหนักเรานะครับผม แล้วก็ทำ4เซต8ครั้งนะครับผมโอเคทำเลย ก็ลงไป ขึ้น แล้วก็ลง ขึ้นนับ1นะครับผมโอเค
Do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to I don't want no fake love, I want the real stuff, everybody.
โอเคครับ ก็ในท่าออกกำลังกายเนี่ยก็ เราจะเน้นในส่วนไหนเราก็พยายามเกร็งกล้ามเนื้อในส่วนนั้นให้มากๆเลยนะครับผมโอเค